ประชาชนเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเขาสุจริตใจรักใครชอบใคร
อืม
นะครับไม่ได้สนใจว่าจะอย่างไร
อืม
อืม
เหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือว่านักการเมืองมัวแต่คิดเรื่องของตัวเองและในความเสื่อมอันนั้นนะครับคุณก็ไม่ได้สำเร็จอะไรเลย
อืม
และมันจะทำให้ประเทศและประชาชนเนี่ยเข้าไปจุดที่สาหัสยิ่งกว่าเดิม
ใจมันอยากไม่ได้หมดแหละแต่ว่าไม่กางไอ้กฎระเบียบทางอำนาจเขาดูว่าเขาวางกลไกยังไง
ที่เรามีภาระหน้าที่ นะครับที่พูดความจริงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในทางวิเคราะห์และก็ไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง
อืม ครับ ครับ
ส่วนใครคิดได้ นะครับก็ไปคิดเอา
ดวงตาเห็นธรรม
อืม
นะครับต้องทายกันครับ แต่สำคัญที่สุดคือเราห่วงประชาชน
ครับ
อืม
ประชาชนเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเขาสุจริตใจ รักใครชอบใคร
อืม
นะครับไม่ได้สนใจว่าจะอย่างไร
อืม
อืม
และก็ท้ายที่สุดนั้น ไม่ว่าผู้ปกครองจะเปลี่ยนอย่างไร ประชาชนมันก็เป็นประชาชนบันยังค่ำ
อืม
นะครับหาเช้ากินค่ำอยู่เหมือนเดิม นะครับยังลำบากอยู่เหมือนเดิมหรือลำบากมากกว่าเดิม
อืม
แต่ว่าเศษเสี้ยวของความหวังเนี่ย ที่มันไปถูกสร้างกันครั้งแล้วครั้งเล่าของ
ครับ
ให้เกิดขึ้นตามความรู้สึกของประชาชนเนี่ย มันก็จะถูกทำลายความฝัน เหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือว่า นักการเมืองมัวแต่คิดเรื่องของตัวเอง
อืม
นะครับถ้าคิดเรื่องชาติบ้านเมืองเนี่ย ก็ต้องรู้ว่าควรจะสู้ในกระดานนี้อย่างไร แต่ถ้าคิดสู้เพื่อผลประโยชน์แห่งตนเนี่ย
ใช่ใช่
มันไม่ได้วันนี้คิดสู้เพื่อประโยชน์แห่งตนนะ
อืม
เหมือนที่มาที่จะกลายเป็นช่องว่างใหญ่โตเนี่ย
อืม
ที่จะกลายมีปัญหาเรื่องวันที่30เนี่ย เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยเขาต้องการออกแบบจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ารัฐธรรมนูญมาตราที่เกี่ยวข้องกับประชาชนเนี่ย
อืม
ไม่ได้รับการแก้ไข ยอมให้แก้เฉพาะผลประโยชน์ของนักการเมืองเท่านั้น
ใช่ใช่
แล้วท้ายที่สุดก็ให้แก้แบบไม่สิ้นกระแสความ
อืม
คือให้คุณเสื่อมเรื่องของชาวบ้านคุณแก้ไม่ได้เรื่องของคุณคุณแก้ได้เป็นความสำเร็จเดียวเนี่ยมันก็เสื่อมมาตั้งแต่ต้น
อืม
และในความเสื่อมอันนั้น นะครับคุณก็ไม่ได้สำเร็จอะไรเลย
อืม
และมันจะทำให้ประเทศและประชาชนเนี่ยเข้าไปจุดที่สาหัสยิ่งกว่าเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นวันที่30อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นการฟันธง
อืม
นะครับเราไม่ก้าวล่วงการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยอย่างไรก็สุดแท้แต่เราเชื่อว่าเนี่ยนะครับวันนั้นเนี่ยร้ายที่สุดและก็จะร้ายตามลำดับหลังจากนั้นมา
อืม
อืม